อยากให้จีบอยากให้จีบโอ้ อยากให้จีบอยากให้จีบ
ซุปเปอร์สตาร์วงการลิเกไทยพระเอกปริญญาม้าทองคำสอนรามเพชรขอชูมือชื่นชมสูงเกียรติเข้าสู่มิติการนำและการร้องที่คือความสวยงามหน้าเวทีพระเอกวรัตน์สอนรามทีมงานนางเอกดวงพระเอกสอนรามพระเอก
แค้นแสนรัก วันนี้ งง
กำกับการแสดงเสนอสนองในท้อง
ไอ้เต๋ามันต้องงงไง แค้นแสนรัก
แผ่นดินพ่อ แผ่นดินผัว
สวัสดีท่านที่เกไทยร่วมสมัยทีมงานสอนรามให้มอบความภูมิใจในค่ำคืนนี้เสนอสนองในท้องเรื่องแผ่นดินพ่อแผ่นดินผัว
แค้นแสนรัก เป็น
ขอให้มีความสุขและรับชมผลงานการแสดงทุกท่านครับ
เรื่องนี้โคตรมัน ชนะดิเล่นเรื่อง
อ้า ว
เย้
อ้า
แค้นแสนรัก
ว อ้าว
เดี๋ยวพระเอกออกแล้วเนี่ย
ม่านแห่งความสุขความสวยงามความอลังการเปิดขึ้นณบัดนี้เสียงปรบมือหน่อยครับ
สำหรับฉากแรกจากท้องเรื่องแผ่นดินพ่อแผ่นดินผัว ครับ พบกับดาวร้ายพงษ์พัฒน์พระเอกต้องตกเป็นข่าวน้องเอ็ดและน้องปาก
แผ่นดินพ่อแผ่นดินผัว
นึกถึงศึกสองแผ่นดิน ไม่มีใครมี
วัดโบสถ์สามโคก
ฝีมือ
ปทุมธานี3 ตุลาคม 2566
แต่ไม่คือชาติแคล้ว
ฝนตกปล่อยๆ
รบกันแล้ว รบกันเล่า พอ
ตัวโกงมีกรรม ไม่แล พระเอกของเราที่โยกย้าย ไปยิ้มให้เยอะแยะ โอ้ทุกคน
ถึงเที่ยงคืน วิ่งกันให้มันที่ให้ถึงที่มันที่ผับครับ นะอยู่ที่เดียวกันเลยครับ
ไหนแล้วยังไม่ได้เข้าเลย นะ โอเค
จะลองไล่สดนะ
อ้าว
ทัพของ กระเบงชเวตี้หรือมังตรานะครับกำลังจะเคลื่อนออกจากตองอูประเทศมุ่งสู่เมืองแปร ดูให้จบ จากสามตลกในทีมงานของอดิเทพ เรียกว่าวันนี้นะครับเรา
อันมึงรู้ไหมว่ากูมีค่าหัวเท่าไหร่
เท่าไหร่ละพี่
เป็นล้านล้าน